เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะมาม่าวันนี้เราก็มาอยู่ที่ สวนผักพายที่มาม่าเคยมากับหนูนะคะ
บ่อผักพาย วันนี้หนูมาทำอะไร
วันนี้หนูมาปล่อยหอยค่ะ
ไม่ใช่มางมหอยเหรอ
ไม่ใช่นะคะ
เอ้าก็งมหอยอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่ได้ไงเกือบตกบ่อเพราะงมหอยไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่นะคะ
เอ้า ไม่ใช่ได้ยังไงล่ะลูกนี่ไงหนูมางมหอยตรงนี้ ยังเอาชูขึ้นให้แม่สีดูอยู่เลย เอาลองงมใหม่ดิมีไหม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ งมดูดิมันเยอะไหมหอยเรานะ เอางมให้แม่สีดูดิ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เอองมดูดิ มีไหมมีไหม
เยอะมากเลยค่ะมาม่า
ไหนเอา หอยหอยหอยเออวางลงเบาๆนะคะ
ไป นี่
พอแล้วพอแล้วเอาวางลง
เยอะมากเลยค่ะ
งมบ่อนู้นงมให้แม่สีดูดิบ่อนู้นบ่อนู้น
บ่อนู้นยิ่งเยอะนะคะมาม่า
นี่ไงตรงนั้นตรงข้างหน้านู่น เออตรงว่างๆนั่นแหละเอางมขึ้นมาดิ ได้เยอะไหม โอ
โอ้ย้
มาให้แม่สีดูดิลูกหอยนะ โตไหม
โตมากเลยค่ะ
เอาวางลงเบาๆ วางลงเบาๆพอแล้วพอแล้วเอาลงนะพอพอพอไม่เล่น
ป้าขาเดี๋ยวหนู พาไปดูที่หนูเอาขันใส่น้ำไว้นะคะ แม่เดี๋ยวเดินตาม มาเลยค่ะมาม่า
เต็มถังเลยค่ะ
ถังแล้วค่ะ
เอางมหอยให้ดู มีหอยเปล่าเนาะโอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว นี่หอยค่ะหอย
นี่นะคะ
โอ้นี่ไงเยอะเลย
เยอะมีแม่
นี่ไงเต็มเลย
นี่ไง
โอ้โหหอยเต็มเลย
หอยเต็มเลย
หอยลูกใหญ่ๆโอ
หอย้ลูกใหญ่ๆจุกๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาม่า วันนี้หนูมาเก็บผักหวานนะคะ นี่นะคะ นี่มาม่าดูนะคะ
ไงแถวนี้ทำไมไม่เก็บ นี่
เดี๋ยวค่อยเก็บ
เนี่ย เก็บเร็วๆ
เก็บตรงนี้ได้ไหม
ได้หมดอะไรเนี่ยนี่เก็บเอาหมดเลย
แม่ไม่ต้องเก็บช่วยล่ะ มาม่าคะวันนี้หนูสนุกมากเลยกับการ ดึงไปดึงมาสนุกจริงเลย
พูดต่อไปเดี๋ยวมีใครสนใจสั่งซื้อไหม
มาม่าคะ มาม่าช่วยเอาลงเฟซหน่อยนะคะ ถ้ามีใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ มาม่าค่ะไปต้นต่อไปกันเลยค่ะ